สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ PHYTOVY ดีท๊อกนะคะ ก็คือเป็นดีท็อกสูตรพิเศษนะคะ ที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นปกติมากขึ้น คือหนังเนี่ยปกตินะคะ เป็นคนท้องผูกมากเลย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะนั่งนานนะคะ สองสามวันกว่าจะถ่ายที แต่พอทานตัว PHYTOVY เข้าไปอะค่ะ ตัวเนี้ยคือช่วยให้เช้ามาเนี่ยระบบขับถ่ายของเราเราขับถ่ายได้ดีมากเลย แล้วก็ขับถ่ายออกมาได้หมดนะคะ แต่ที่ขับถ่ายออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไขมันค่ะ เป็นสารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเรานะคะ มันก็จะมีกลิ่นแรงนะคะ แต่ว่าเราจะรู้สึกสบายตัว แล้วก็ตัวเนี้ยคือนอกจากจะล้างสารพิษในลำไส้ของเรานะคะ ก็คือช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วย คือหนังทานในสัปดาห์แรกเนี่ยน้ำหนักลงไปเกือบสองกิโล ก็ตอนนี้ค่ะ เราก็ทานทุกวัน ถ้าอยากจะทานแบบล้างสารพิษอย่างเดียวคือทานแค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนนะคะ แต่ถ้าอยากลดน้ำหนักก็คือสองซองเช้า เอ่อ ช่วงกลางวันเนี่ยก่อนอาหารมื้อหนักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ก่อนนอนหนึ่งซองนะคะ อันนี้คนที่เป็นผู้ป่วยนะคะ เบาหวานความดันหัวใจสามารถทานได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อกันได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ